แน่นอนค่ะว่าการประชุม GBC เนี่ยหลายฝ่ายก็เป็นห่วงว่าเราเองไปคุยกับเขาเนี่ยในกรอบแค่ไหนกันแน่กลัวว่าไทยจะเพลี่ยงพล้ำนะคะก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางการกัมพูชาเขามีการทำหนังสือเชิญพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมให้เดินทางไปประชุม GBC ที่กรุงพนมเปญกัมพูชาแต่ทางการไทยแจ้งความประสงค์ขอเปลี่ยนสถานที่ประชุมนะคะไปที่มาเลเซียช่วงวันที่ 4-7 สิงหาคมนี้ซึ่งกัมพูชาเนี่ยเขาตกลงแล้วก็เหมือนที่คุณกายบอกละค่ะว่าขอให้สหรัฐและก็จีนเนี่ยมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยตอนนี้คนไทยหลายภาคส่วนค่ะเกรงว่าการเจรจาครั้งนี้ไทยเราเองจะเพลี่ยงพล้ำหรือเปล่า
ครับ
อย่างคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผอ.สำนักข่าวกรองแห่งชาติให้ความเห็นผ่านรายการสจีตีคดีนะคะว่าหลังการสู้รบไทยเราเนี่ยยึดครองพื้นที่ชายแดนเบ็ดเสร็จได้มากกว่าจึงอยากฝากให้ทางพลเอกณัฐพลเจรจาครั้งนี้อย่าย้อนกลับไปเจรจา ในกรอบพื้นที่ข้อพิพาท3ปราสาทแล้วก็1ช่องบกเด็ดขาดนะไม่เช่นนั้นเท่ากับว่าเราเนี่ยกลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรามีการสู้รบเนี่ยเราอาจจะต้องสูญเสียฟรีค่ะรวมถึงควรที่จะยกเลิก MOU 43 แล้วก็ 44 ด้วยเพราะที่ผ่านมากัมพูชาละเมิดมาโดยตลอดค่ะ
ถ้าเราไปเจรจาในวันที่ 4 ประชุมในวันที่ 4 ในกรอบของ GBC เนี่ย ถ้าเรากลับไปณจุด00ย้อนไปก่อนเกิดเหตุการณ์สู้รบเนี่ย คนของเราตายฟรี
ไอ้ย้อนไปสี่พิพาทไอ้สี่จุดตรงนั้นเนี่ย
ถูกได้มันกลับไปตรงนั้นใหม่ไงผมถามว่าคุณเสียชีวิตคนของคุณไป30 คนเอา30ตัวเลข30ก่อนนะกับประชาชนบาดเจ็บอีก300คน แล้วทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอแต่ผมฝากทาง พลเอกณัฐพลไว้ตรงนี้ครับว่า อย่ากลับไปที่00อย่ากลับไปอยู่ที่ก่อนหน้าการสู้รบ นะครับ วันนี้เนี่ยอย่าไปท่องคาถาว่า4 MOU 4344 วันนี้ผม อยากจะบอกกับรัฐบาลว่าทบทวนเถอะครับ แนวนโยบายที่จะมีต่อกัมพูชาควรจะเป็นอย่างไร
และเมื่อวานนี้ทางพรรคภูมิใจไทยก็มีการยื่นยติด่วนด้วยวาจาต่อสภาผู้แทนราษฎรค่ะเพื่อพิจารณายกเลิก MOU 43 แล้วก็ 44 เพราะมองว่า MOU ทั้งสองฉบับนั้นไม่ผ่านการรับรองจากรัฐสภาไทยก็คาดว่าจะมีการพิจารณาร่วมรัฐสภาในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ค่ะ
ครับซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาก็ละเมิดข้อตกลงมาโดยตลอดนะครับนะส่วนเรื่องการเปลี่ยนสถานที่ประชุม GBC พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์บอกว่าไม่ใช่ไม่ไว้ใจกัมพูชา แต่ไม่ไว้ใจสถานการณ์ที่กัมพูชาพยายามปลุกปั่นและบิดเบือนนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ